ยังมีสิ่งของมีค่าที่จะพบได้ในโลกของเราซึ่งอยู่ภายใต้ดิน อัญมณีลึกลับของมีค่าที่สุดที่อยู่ภายใต้โลกนี้ ฉันจะต้องขุดลงไปเพื่อตามหาอัญมณีเหล่านั้นเพื่อเก็บรักษาเพื่อให้ประกายของมันเจิดจรัสและยังคงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์นั่นคือหน้าที่ของฉัน โอ้ โอ้โอ้เล่นไงอ่ะอ๋อ เอ้ยเอ้ย แต่ละเกมที่สรรหาเนาะ เฮ้ยมีสาว สาว <laughs> ผมเจอสาว คุณ นั่นเป็นใครคะจากคุณมาที่นี่ได้ยังไงน่ะลงมาจากข้างบนนั่นได้ด้วยเหรอคะคุณเป็นใครกันแน่ หรือว่าคนส่งอาหารเหรอคะแต่ดูจากการแต่งตัวแล้วก็ไม่น่าจะใช่นี่นะหรือว่าผีสาวอยู่ใต้ดินเหรอ <laughs> วักอย่ามาหลอกฉันเลยค่ะ <laughs> เธอโอเคไหมอย่ามาทางนี้เลยค่ะไปทางนู้นเลยค่ะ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 ที่นี่ที่ไหนเหรอ เอ๊ะ ฉันอเล็กซานไดหรือจะเรียกว่าแซนดี้ก็ได้ค่ะ เราหลงทางเหรอคะ งั้นก็ไปที่ทางออกสิแต่ดูจากชุดน่าจะเป็นนักสำรวจแฮะ ที่นี่มีนักสำรวจด้วยเหรอมาได้ยังไงกันนะคุณมาจากไหนเหรอคะฉันมาจากฮับข้างบนน่ะฮะข้างบนนี่นะถ้าไปที่นั่นก็ต้องมีสิ่งนั้นไม่ออกแล้วไอ้หนู <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะมีที่ที่ฉันทำมันได้ด้วยแซนไดวิ่งหนีไปแล้วเอา อันนี้ดีกว่า อุ๊ย สาวใหม่ new girl new สาว วะเอ๊ะวะอะไรเนี่ยเธอตกลงมาเหรอได้ยินฉันไหมเธอเป็นอะไรเปล่าจ๊ะลุกไม่ขึ้นเลยช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ ค่อยๆลุกนะไม่บาดเจ็บอะไรใช่ไหม เรียกฉันง่ายๆ พัดพารัชชานะ พัดพารัชชา ใช่ไหมออกเสียงของดูพัดพารัชชาเรียกฉันง่ายๆว่าพัดพารัชชาก็ได้จ้ะ <laughs> ว่าแต่เธอเป็นใครมาจากไหนล่ะจ๊ะเอ๋ นักสำรวจ นักสำรวจมีอยู่จริงๆสินะ หยุดมองฉันก่อนอีกไหมจ๊ะทำไมมองกันไม่วางตาเลยเชียวอาจจะรู้สึกแปลกกับสถานที่ใหม่สินะหรือว่าไปเจออะไรที่น่ากลัวใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะทำใจเย็นเข้าไว้ ที่นี่นะฮะปลอดภัยแน่นอนแม้แต่เชื้อโรคทุกตัวยังเข้ามาไม่ได้เลยนะเธอไม่ต้องกลัวเลยฉันปัดฝุ่นทุกวันดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้น3 ครั้งหลังมื้ออาหาร รับรองว่าสะอาดวิ้งวับ ที่นี่สะอาดน่าอยู่มากเลยฮะเอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ แหมถึงจะพูดขนาดนั้นก็เถอะจิตวิญญาณของแม่บ้านอ่ะมาอยู่ในสายเลือดไงจ๊ะแล้วก็ฉันกลัวว่าจะต้องต้อนรับและดูแลเธอถูกๆผิดๆไปบ้างถ้าเธอเป็นคนแรกเลยจ้ะที่มาที่นี่ ฉันคิดว่าเธอน่าจะดีขึ้นแล้วนะจ๊ะแล้วเธออยากได้อะไรฉันจะให้ของติดไม้ติดมือไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะอยากได้อะไรเหรอจ๊ะอยากได้เมดประจำบ้านงั้นก็เตรียมใจมาอยู่ในการดูแลของคุณพี่สาวไว้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย สาวคนใหม่นั่นมัน ยาฮู มีใครได้ยินฉันไหมเดี๋ยวเถอะค่ะถ้าได้ยินแล้วก็ขานรับกันหน่อยสิคะไอชากำลังจะขึ้นไปบนข้างบนพอดีเลยเดี๋ยวไอชาพาไปนะคุณสนใจจะไปด้วยกันไหมคะเชื่อมือไอชาได้เลยค่ะแต่นี่ฉันว่าไอชาก็ได้นะว่าไงคะจะให้ไอชาไปส่งที่ไหนล่ะโอ้โหบ้านเหรอคะนี่คุณมีบ้านอยู่บนนั้นเหรอคะเนี่ยทีนี้ก็มีลูกมือมาหาไอชาอย่างที่มันใช่โชคดีอะไรอย่างนี้เอาล่ะตามไอชามาเลยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเป็นอย่างนี้สาวคนใหม่สาวหัวม่วงสาวหัวม่วง เฮ้ยเสียงดังมาจากไหนกันน่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่นายอย่านะเฮ้ยหยุดอยู่ตรงนั้นเลยห้ามเดินเลยเขตนั้นมานะอยู่ระยะนั้นไปเลยฉันต้องตรวจสอบนายละสิถามได้บ้าไปแล้วตกลงไปจากข้างบนได้ยังไงกันเหวอทำของหายนะเลยลงมาหาแถวนี้ดูเดี๋ยวนะของสำคัญหายงั้นเหรอมันคืออะไรล่ะเผื่อฉันเจอคนที่เอาไปฉันจะได้มาคืนให้นายไงอะหัวใจ
Nice.
ในร่างกายนายหัวใจมีคนเอาไปได้ยังไงแล้วนายไม่ตายเหรอปกติมนุษย์ไม่มีหัวใจก็ไม่น่ารอดนะ ฉันชื่ออเมทิสเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองฮะแต่ฉันเนี่ยนะเดี๋ยวสิอะไรกันเนี่ยพาตัวไปสอบสวนข้างบนหน่อยนะ ได้ยังไงกันได้ยังไงฉันก็ไม่ได้เอาหัวใจนายไปหรอกเชิญสอบสวนได้เต็มที่เลย ซึนมี ฮ่าฮ่าสาวคนใหม่
Oh my God!
อ่ะไกลนี่สวัสดีค่ะนักสำรวจเป็นสิ่งเรียกแทนชื่อตัวเองเหรอถ้าอย่างนั้นรูบี้ก็ไม่ชื่อเรียกแทนตัวฉันสินะเป็นที่ไม่น่าดูเธอเลยเนี่ยแต่ว่าเธอดูดีสุดเลยนะ ว่ายังไงนะอ้าวขอบคุณนะอยากจะชวนฉันไปเดทข้างนอกงั้นเหรอ ก็ได้กับคนอย่างนายฉันจะยอมไปให้ก็ได้ ยังไงก็คงมีแค่ฉันแหละนะที่ยอมไปกับนายเนี่ยขอโทษครับผมมีสารระเบิดเต็มเลย ขนาดนั้นเลยเหรอนายโดครับ